คุณผู้ชมคะการออกแบบพระโกศจันทน์ที่จะใช้ในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชแล้วเสร็จไปกว่าร้อยละแปดสิบขณะที่เรื่องของงานศิลป์การเตรียมพร้อมเรื่องของสถานที่กรมศิลปากรยืนยันว่ามีความพร้อมค่ะ ม้วนผ้าเหล่านี้เป็นผ้าลายทองย่นถูกส่งมาจากประเทศจีนเก็บไว้ที่สำนักช่างสิบหมู่กรมศิลปากรเมื่อวานนี้เพื่อเตรียมนำไปประดับตกแต่งพระเมรุมาตรในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชซึ่งขณะนี้สำนักพระราชวังยังไม่ได้กำหนดวันที่แน่ชัด เรื่องการทำพระโกศจันทน์เพื่อจัดเก็บพระอัฐิขณะนี้อยู่ระหว่างการออกแบบคืบหน้าไปแล้วกว่าร้อยละแปดสิบและอยู่ระหว่างการรอรับมอบไม้จันหอมจากกรมอุทยานแห่งชาติที่เพิ่งบวงสรวงเสร็จสิ้นเพื่อนำมาจัดทำพระโกศจันทน์และกรมศิลปากรมีแนวโน้มจะให้ประชาชนทั่วไปเข้ามามีส่วนร่วมในงานนี้ด้วย
ในพระพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพครั้งนี้ผมเชื่อว่า พี่น้องประชาชนชาวไทยจำนวนมากทีเดียวที่อยากจะมีความประสงค์จะมีส่วนร่วม เพราะงั้นเราเห็นว่าในส่วนของงานกรมศิลปากรนั้น การทำพระโกศจันทน์ซึ่งเป็นงานที่มีฝีมือ แต่เราจะต้องมีการเลื่อยฉลุลวดลายกันเป็นหมื่นๆชิ้นนั้นน่ะถ้าพี่น้องประชาชนที่มีฝีมือ มาเป็นอาสาสมัครเราก็ยินดีนะครับ แต่อย่างไรก็ตามไม่ใช่ว่าทุกคนเข้ามาแล้วก็จะเข้ามาหมด เพราะว่าก็ต้องให้ทางช่างของสำนักช่างจมูเนี่ยทดสอบด้วย เพราะมิฉะนั้นแล้วอุปกรณ์อะไรต่างๆก็จะเสียหายและทำให้สิ้นเปลือง
งานดูแลราชรถเป็นอีกส่วนที่กรมศิลปากร อยู่ระหว่างพิจารณาว่าจะต้องซ่อมแซมบูรณะในส่วนใดบ้างซึ่งสำนักช่างสิบหมู่จะรับผิดชอบหลักในงานพระราชพิธีพระบรมศพรวมถึงงานด้านปราณีตศิลป์งานประติมากรรมที่เกี่ยวข้องกับสถานที่ถวายพระเพลิงและการก่อสร้างพระเมรุมาตร
ขั้นตอนในการถอดแบบถอดแบบจากแบบที่ช่างเขาออกแบบแล้วถอดแบบมาเป็นที่เราเห็นลวดลายอย่างเงี้ยไอ้นี่ขั้นตอนที่ยากเนี่ยเราจะซ้อนไม้ยังไงให้ได้ความงามอย่างเงี้ยอันนี้คือขั้นตอนที่ยาก นะและฉลุประกอบและประดับ แต่ขั้นตอนการถอดแบบที่จะให้ให้บุคคลได้ฉลุ ตรงนี้อ่ามันต้องมีความแม่นยำ
สำหรับกำหนดการเริ่มก่อสร้างพระเมรุมาตรที่ท้องสนามหลวงและแผนงานขั้นตอนต่างๆที่เกี่ยวข้องขณะนี้ยังไม่ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนเนื่องจากอยู่ระหว่างการดำเนินงานในแต่ละส่วน